ครับขอเชิญท่านนายกณัฐพันธ์นะครับประจำเทียนต้นที่สามนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านอนงลักษณ์ตันกิติวัฒน์อดีตนายกเทศมนตรีตำบลโพรงมะเดื่อได้วางพาพุ่มนะครับ ครับและขอเชิญท่านเปิดกรวยนะครับถวายราชสักการะ ครับทุกท่านถวายคำนับพร้อมกัน ครับเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทั้งสามท่านนะครับได้จุดเทียน ชัยมหามงคลนะครับ